ย้ายไปไหนอะ
ที่เดิม
ฮะ
เพราะเราต้อง move on นะครับ
อุ้ย
แล้วอย่าง
เรียนด้วยกันนะคะ พี่รักหนูได้ไหมคะ
เอาเนี่ยบอกไม่เอาสามคำแล้ว
ห้าสิบคำก็ได้
ห้าสิบคำเขียนรายงานเถอะ
รักนะครับ อย่างมะม่วง
mango
อย่างมีดอีโต้
โอเคไปเรื่องต่อไปเลย
พี่ผมอ่ะสวทมารู้ไหมผมได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะสามคำ
ตั้งใจเรียนนะครับ
มันห้า
สวัสดีครับพี่คือ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้คอมจะพามาชมเบื้องหลังนะครับการจัดงานติวออนไลน์ติวจริงไม่ติวทิปนะครับซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานนะครับตอนนี้เราก็มีน้องสาวคนสวยของเรานะครับที่จะมาช่วยดำเนินรายการในคลิปนี้นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อยาหยีนะคะไอจีปริง
วันนี้น้องยาหยีจะมาช่วยพี่คอมทำอะไรบ้างครับ
มีไปสัมภาษณ์นะคะดำเนินรายการนิดหน่อยถือกล้องอะไร
ก็สัมภาษณ์คนแรกเลยแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้คุณชื่ออะไรอะครับ
คุณชื่อจูอ๋ครับ
คุณเป็นใครอะครับ
เออเป็นใคร
อยากให้แนะนำตัวหน่อยนิดนึง
จูอ๋
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาแล้วเลย
เอาละครับเราก็เสียเวลาไร้สาระกันไปมากแล้วนะครับไปดูว่าเบื้องหลังการทำงานของทีม AlphaEn นั้นเป็นยังไงงั้นเราไปชมกันเลยครับผมไป ดูริวทำอะไรอ่ะ มันโอเคไหมอ่ะ ขณะที่เราได้ทดสอบระบบนะครับ ปรากฏว่าเป็นสภาพนี้แหละครับ ระบบเป็นแบบที่เห็นนะครับเราก็เลยต้องย้าย
ย้ายถิ่นฐานอพยพ
ไปที่ออฟฟิศเดิมนะครับผมย้าย
ย้ายไปไหนอ่ะ
ที่เดิม
ฮะ
ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าจากการเตรียมตัวมาทั้งวันนี้ เราจะได้ย้ายสถานที่อีกแล้วครับ
ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ
ทำการย้ายออฟฟิศนะคะ
พวกเราต้อง move on นะครับ
อุ้ย พอพี่ริว move on เป็นวงกลม เปิดประตูแล้วก็เต้นนะ Do you love me? กีกี Do you love me?
ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ทำการย้ายนะครับของไปที่ออฟฟิศเก่านะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็
โดดทำไมอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายออฟฟิศนะคะมาที่ออฟฟิศเก่า
คือมันติดขัดทางระบบเทคนิคนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
อ๋อ ที่โทรศัพท์มาคือเอามาถ่าย เครื่องนี้ใช้แต่เช้าไม่ใช้ถ่ายอ่ะ
อยู่นู่
มันมันมันชาร์จแบตอยู่ ช่วง
ช่วงช่วงปิ้ง
สาย เอาใหม่
ว่าแล้วจากที่
โอเค
พูดดังๆขึ้น
ก็คือว่าพรุ่งนี้ เออเอาใหม่
แล้วจะเร็ว
ก่อนที่เราจะเจอกันวันพรุ่งนี้เป็นการติว ที่มีชื่อว่า
ชื่ออะไรอ่ะ
ติวออนไลน์ติวจริงไม่ติวทิปนะครับ
อ๋อค่ะ
จะมีทั้งมีสาระแล้วก็ มีสาระแล้วก็มีสาระนั่นเองนะครับผม นะครับผมตั้งแต่ช่วงเช้าจะเป็นการติวฟิสิกส์การแนะแนวการศึกษานะครับจากสายวิทย์สุขภาพแนะแนวจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ อีกหนึ่ง หนึ่ง
special
special
อีกหนึ่งคนนะคะก็จะเป็นคนที่เราตั้งตารอคอยเขานะคะ
ใช่ ซึ่งเขาจะเป็นใครนะ
ต้องรอติดตามกัน
ใช่แล้วครับผม
ห้ามพลาดนะคะ
ห้ามพลาดนะครับ
ไม่ไหวแล้วนะวันนี้นะครับย้ายของสองสามรอบ
และข้อสรุปของวันนี้นะครับก็คือ เรากลับมาอยู่ที่เดิม งานง่ายเราไม่ชอบใช่ไหมครับพี่ริว
ชอบแบบยากๆลุ้นๆนะครับทุกคนต้องกินปาร์ตี้ปลอบใจ ของแข็งของแข็ง
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับเราก็ใกล้จะ เตรียมของ เสร็จแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ง่วงนอนแล้วนะครับ ยังไงก็มาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่จะมีการ ติวออนไลน์ติวจริงไม่ติวทิปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
ได้ตอนนี้เลยนะครับ
ได้แล้ว
ได้อย่าง เอาแรงมากเพราะว่ารถเข้ามาหาเรา เราก็บีบแต่ แล้วไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงวันงานจริงของเราแล้วนะคะ ก็เราจะมาสัมภาษณ์คนแรกเลยนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแมนครับ เรียนวิศวะปีสามครับกำลังจะขึ้นปีสี่ครับ
ค่ะ ก็ช่วยแนะนำตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเซนครับเภสัชศาสตร์ปีสามครับเพิ่งจบขึ้นปีสี่ครับ เรียนที่ขอนแก่นครับ
เรียนด้วยกันนะคะ
อ่าอันนี้เรียนเรียนด้วยกันยังไงอะครับ
ค่ะก็อุ้ยมหาลัยเดียวกัน
อ๋อโอเคครับ
ค่ะเนี่ยนะคะก็คือแขกรับเชิญคนที่สามของเรานะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อฮิวโก้นะครับ อยู่คณะแพทย์ปีสี่ครับ
ตอนนี้นะครับได้อยู่กับ หนุ่มสุดฮอตผู้คลั่งรักในตอนนี้ไหม
พี่รักหนูได้ไหมคะ อ่าเข้าเรื่อง
อ่าพอแล้วโอเค
ก็นี่นะคะเป็นแขกรับเชิญคนที่สี่ของเราวันนี้นะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพี่โบกี้ครับ ปีห้าแพทย์มขครับ
ทำไมพี่หญิงยิ้มแปลกๆครับ
เดี๋ยวขอสามคำให้น้องๆหน่อยนะคะ
เอาเนี่ยบอกไม่เอาสามคำแล้ว
ห้าสิบคำก็ได้
ห้าสิบคำเขียนรายงานเถอะสามคำนะครับ ช่วยติดเถอะ
ครับสำหรับน้องๆครับ ขอให้ติดนะครับ
คิดถึงนะ
ทำไมต้องคิดถึงนะ
อ๋อเพราะว่าแบบงานมหกรรมเราไม่ได้ไม่ไม่ได้จัดเลยไงมันก็
อ๋อ
ห่าง
คิดถึงน้องๆใช่ไหมครับ
ธรรมดาคิดถึงคิดถึงเออ พูดไม่ออก
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรเขินเรา
รักนะครับ
อีกรอบหนึงครับอีกรอบหนึงครับ
รักนะครับ
อันนี้รักใครอะครับ
น้องมาในมหกรรมเก่า
อ๋อโอเค
แต่เมื่อกี้มองหนูนะ ค่ะแล้วก็เออมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมคะพูดได้เลยค่ะ
ก็ อ่านหนังสือทำโจทย์ครับผมเราทำได้อยู่แล้วครับสู้
ครับ ขอให้น้องๆครับตั้งใจเรียนนะครับ เก็บเกรดไว้แล้วก็ขอให้ติดคณะที่อยากเข้านะครับ แล้วก็ซื้อสมุดติดโจทย์มา
เย้ อวยพรน้องๆหน่อยค่ะแบบมีอะไรจะพูดกับน้อง
ครับก็ ฝากเอ่อน้องๆก็อ่านหนังสือเยอะนะครับเรียนออนไลน์ช่วงนี้ก็ขอเรียนให้สนุกนะ ก็เข้าบ้างไม่ต้องเข้าบ้างก็ได้
มีน้องๆถามว่าถ้าหนูอกหักจากความรักในช่วงสอบอย่างเงี้ยหนูควรทำยังไงอะคะ
ต้องมาหาหมอ
ๆไปก่อนนะ
คุณหมอจะช่วยช่วยอะไรได้น้องได้บ้างครับ
ก็อาจจะรักษาใจไม่ได้แต่รักษากายได้
โอ้ยโอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ครับในการเตรียมตัวสอบแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้สถานการณ์ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเนาะก็อย่าเพิ่งออกไปไหนแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็เตรียมตัวเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ครับ
มีน้องบอกว่าถ้าไม่ออกไปไหนแล้วขอไปอยู่ในใจพี่ได้ไหมคะ
โอ้ยินดีครับ
มีหลุมให้อยู่ไหมคะ อยู่ในหลุมก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวหาให้ครับ
นี่
ได้ครับ โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วมาถึงคนต่อมาของเรานะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อค่ะบอกชื่อด้วย
ชื่อชื่อชื่อน้องหมอส
ขอสามร้อยห้าสิบคำให้กับน้องๆหน่อยครับ
สามร้อยห้าสิบคำเลยเหรอ เขียนลงความไหม
อ่ะสามค
อ่าก็คือตั้งใจเรียนนะครับเปิดเทอม
ำมันห้า
ก็บอกว่าสามคำเอาใหม่
ตั้งใจเรียน
อวยพรอะไรให้น้องๆสักนิดหนึ่งหรือว่าแนะนำอะไรเป็นแรงกำลังใจอะไร
อ๋อ หมอบอกกี้มันนี่ดี
พี่โบกี้พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเชิญน้องมอนครับ
ก็อยากให้น้องๆใช้เวลาปิดเทอมให้คุ้มค่า ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
ค่ะแล้วมาถึงคนต่อไปของเรานะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่คือ สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ชงกี้นะครับคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะขอสามคำให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
ตั้งใจเรียน
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะให้กำลังใจอะไร
สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบนะครับก็อยากให้ขยันเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะสอบนะครับพยายามทำข้อสอบหรือทำโจทย์อะไรอย่างนี้เยอะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาทำอะไรครับ
มาล้างจานครับโดนจ้างมาล้างจาน
อันนี้ก็พอได้มาทำงานจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันก็คงเหมาะกับเราแหละแพทย์เรียน หก ปีแบ่งเป็นช่วง pre-clinic สาม ปี คลินิกอีก สาม ปีนะครับ pre-clinic เราก็จะเรียนเลคเชอร์เริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานก่อนฟิสิกส์เคมีชีวะระบบต่างๆของร่างกายนอกสุดของร่างกายเข้าไปในสุดก็เริ่มตั้งแต่ผิวหนังกล้ามเนื้อไประบบหายใจระบบหัวใจหลอดเลือดระบบย่อยอาหารระบบต่างๆไล่ไปจนครบเริ่มทำงานที่โรงพยาบาลตั้งแต่ปี สี่ ห้า หก เลย จบจากนี้ก็อาจจะต่อเฉพาะทางก็ตามสาขาที่เราชอบ
คณะเภสัชเทอมแรกๆเนี่ยปรับพื้นฐานชีวะอะไรอย่างเงี้ยพอจบเทอมหนึ่งก็เริ่มเข้ามาสายของเรามากขึ้นก็คือจะได้เรียนคณะแพทย์ปรสิตวิทยาแล้วเราก็เรียนไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มฝึกงานหลังจากปีสี่ครับเภสัชถ้าที่มขจะมีสามสายนะครับเป็นสายสังคมสายโรงงานสายโรงพยาบาลครับผมประมาณนี้สามสายเราพอเราเลือกปุ๊บเราก็จะไปเรียนพวกวิชาที่มันเจาะจงเฉพาะกับสายที่เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แรงบันดาลใจของพี่ที่เรียนคณะแพทย์นะคือจริงๆพี่ก็ไม่อยากเป็นหรอกหมออ่ะดูเหนื่อย แต่พอแบบเรียนเกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับแพทย์วิชาชีวะอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราชอบคิดว่าเราน่าจะอยู่กับมันได้ก็เลยเลือกเรียนแพทย์ครับอยากรักษาคนก็เป็นส่วนหนึ่ง
พี่ก็เรียนสายวิทย์มาชอบชีวะเคมี
อาชีพทุกอาชีพเราได้ทำคุณค่าได้ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมทั้งหมดแหละแต่อาชีพหมอก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยรู้สึกว่าเราชอบพูดชอบแนะนำอะไรเงี้ยให้กับคนอื่นฟังเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอบโจทย์เราก็เลยมาลองเรียนแพทย์ดู
คือคือวิธีหาเงินมีได้หลายรูปแบบ งานพิเศษเช่นรับจ็อบรายวัน เด็กเสิร์ฟ
อ๋อ
รายวันรายชั่วโมง
ถ้าอังกฤษไม่ได้นี่คือจะไปทางทางไหนรอด
คือพี่ก็เป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ
อย่างอย่างสีเหลืองสีเหลือง
Yellow
อย่างมะม่วง
Mango
อย่างมีด
อีโต้ อันนี้จริงจังนะ weight คะแนนอังกฤษอ่ะมันเยอะมากสำหรับการเข้าสายอาชีพนี้เนาะคือการที่เรามีจุดอ่อนเราก็ต้องรู้ตัวตั้งแต่แรกว่าเราไม่เก่งอะไร เราก็ควรจะคิดว่าเพิ่มเติมตรงนี้ไหมหรือว่าเราจะไปเสริมตรงที่เราเก่งดีกว่า ซึ่งก็เอาคะแนนนี้มาดึงมาช่วยดึงที่แบบคะแนนอังกฤษเราได้น้อย
แต่ต้องเรียนนะเอาจริงใช่เรียนเรียนเรียนคือมันไม่ใช่วิชาขนาดนั้นมัน part ในวิชาถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวิชา dispensing คือวิชาจ่ายยานี่แหละตั้งแต่ต้นเทอมที่เรียนอ่ะพี่เปิดมาพวกแบบฝึกหัดที่อาจารย์ให้ทำคือนั่งอ่านหนังสือแพทย์เว้ยคือแบบว่าเขียนเขียนแบบพวกคำสั่งยามาอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็ถามว่าอันเนี้ยคือเขียนอะไรอะไรต่างๆใบสั่งยาที่แพทย์เขียนให้เภสัชอ่ะมันจะไม่เหมือนกับมันจะไม่ใช่คำปกติมันจะเป็นพวกส่วนใหญ่เป็นคำย่อเป็นคนที่ต้องรับใบยามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องอ่านให้ออกเนาะเพราะว่าผิดพลาดอะไรถ้าเราอ่านไม่ออกเราจะโทรกลับไปหาแพทย์เออแบบโทรกลับไปว่าคุณหมอครับอันนี้คือเขียนมาว่าแบบนี้จริงๆใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆแบบยาตัวนี้จริงๆมันต้องกินหลังอาหารเราอ่านเราอ่านออกมาว่ามันเป็นก่อนอาหารอะไรเงี้ยเราก็โทรต้องโทรไป consult กับหมอว่าเอออันนี้เขียนงี้ถูกใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเขียนอ่านออกไม่อ่านไม่ออกคือเราก็ต้อง ทีมทีมของเราเนี่ยเวลาทำงานในโรงพยาบาลเป็นทีมมีแพทย์มีเภสัชพยาบาลอะไรพวกนี้เราเช็คกันตลอดไม่ให้มีข้อผิดพลาดครับ
แบบอาจจะเป็นการสั่งยาหรือว่าการวินิจฉัยโรคเนี่ยคือในหัวสมองเรา มันจะคิดถึงหลายอย่างคนไข้เนี่ยเขามักจะไม่ได้มาด้วยอาการเดียวๆมาด้วยอาการพร้อมกันอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องนึกอ่ะเราแบบเราจะนึกถึงโรคเดียวไม่ได้เราจะต้องนึกถึงแบบว่ามันมีอาการอะไรได้บ้างนับเป็นแบบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ไล่ลงมาเรื่อยๆว่าแบบความน่าจะเป็นของแต่ละโรคอ่ะมันเป็นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วในแต่ละโรคนั้นอ่ะเราควรให้การรักษายังไงสมองตอนนั้นคือมันจะคิดหลายอย่างมากมันก็เลยมีผลต่อลายมือกลายเป็นตัวไส้เดือนประมาณนี้ โอเคไปเรื่องต่อไปเลย
เดี๋ยวนี้พี่โบกี้ไม่ค่อยถ่ายรูปกับกระจกเท่าไหร่
อ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปใครอะ
เหมือนเดิมถ่ายถ่ายกระจกเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยววันนี้กลับไปถ่ายลงเลยเนี่ย ถ่ายกับสาวเลย เดี๋ยวนะถึงไหนแล้ว เอาเป็นบึงแก่นนครได้ไหม คือคือบึงสีฐานเนี่ยเราเคยไปแล้วไงเราก็เลยอยากลองไปอ่างแก้วบ้างใช่
เฮ้ยพี่ผมอ่ะสวทรู้ไหมผมได้อะไร
ได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
พี่ด้วย โจทย์นะมันเป็นโจทย์
มันค่อนข้างตรงประเด็นที่ที่เขาอยากจะให้เรามองว่า
รู้เลยคนอะไรคนอะไรคนอะไร
ดีครับดีครับ
เป็น call center ที่น่ารักมากเลย
คิดถึงคิดถึง
ใช่ไหม
อยากโทรอ่ะ
เจอกันเนาะคิดถึงบ๊ายบาย
ครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้า
ก็สำหรับของผมจะเป็นฟังเพลงครับ แล้วก็อาจจะมีเล่นเกมบ้าง เพราะว่าการเล่นเกมหรือว่าการฟังเพลงเนี่ยมันเป็นกิจวัตรคือเวลาเราเล่นเกมหรือว่าอะไรที่สังสรรค์เกี่ยวกับเพื่อนจะได้คุยกับเพื่อนด้วยมันก็จะได้แบบผ่อนคลายอะไรไปด้วยจะได้เล่าสารทุกข์สุขดิบอะไรกับเพื่อนไปด้วยครับส่วนการฟังเพลงเนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้สมองผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าคลื่นเสียงมันเข้าไปในประสาทสมองเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้มันผ่อนคลายมากขึ้นไม่ได้ตึงเครียดตลอดเวลา
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกพี่พร้อมอยากทำอะไรมากที่สุดคะ
ก็น่าจะไปอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขคือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงโลกก็แตกเราก็เลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็ตายไปกับสิ่งที่มีความสุขดีกว่า
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วแหละของวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับทีมน้องๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะ
ไทยไม่มี
สู้นะ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นแขกรับเชิญของ part ของวิศวะนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อบีบีนะคะจากคณะวิศวะมขค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อหยกนะครับจากคณะวิศวะมขครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อบิ๊กจากวิศวะมขครับ
สวัสดีค่ะพี่ใบตองจากวิศวะมขค่ะ
ของพี่มันเป็นหลักสูตรนานาชาติพี่ก็ชอบภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็โทรคมนาคมเนี่ยในความคิดพี่นะคะความคิดส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าในอนาคตอ่ะมันสามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลน่าจะเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานเยอะเพราะว่าเทคโนโลยี Wi-Fi สี่จี ห้าจี อะไรเงี้ยคือมันยังต้องพัฒนาไปเป็น หกจี เจ็ดจี อะไรอย่างนี้อยู่ถ้าเรียนจบไปอาจจะแบบว่า หางานได้ง่ายหรือเปล่าก็เลยคิดว่าเออลองลองเรียนสาขานี้ดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ
พี่นะคะที่เลือกเรียนวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ม.ปลายค่ะพี่เป็นคนชอบฟิสิกส์เนาะแต่ในขณะเดียวกันพี่ก็ชอบการเรียนพวกแบบพวกบริหารพวกอะไรอย่างนี้ด้วยวิศวะอุตสาหการมันก็เลยตอบโจทย์นะคะในการ มาเลือกเรียนวิศวะอันนี้นะคะ
ค่ะและทีนะคะเราจะเอออยากให้พี่ๆเนี่ยขอสามคำแบบพูดสามคำอะไรก็ได้ค่ะ ให้กับน้องๆหน่อยค่ะ ที่มาติวกับเราในวันนี้นะคะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะนะคะเด็ก
สู้ครับน้อง
ตั้งใจนะ
นอนเยอะๆค่ะ
ๆ สุดท้ายนะคะจะให้พี่ๆให้กำลังใจหรือว่าอวยพรน้องๆหน่อยค่ะ
น้องๆนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ อยากให้สู้ๆนอนพักผ่อนเยอะๆ แบ่งเวลาให้เป็นระบบระบบขอให้ได้เข้าคณะที่ใช่มหาวิทยาลัยที่ชอบอย่างที่หวังไว้นะคะ
พี่ก็ขอให้น้องสมหวังให้น้องเข้าในคณะที่ตัวเองชอบแล้วก็คณะที่ตัวเองอยากเรียนจริงๆนะครับ น้องเตรียมตัวยังไงก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้
พี่ก็อยากให้น้องไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนเข้ามหาลัยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการเรียนนะครับ
ขอให้น้องนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สู้กับสิ่งที่น้องต้องเผชิญแล้วก็ต้องเจอนะคะ ถ้าน้องตั้งใจทำอะไรพี่เชื่อว่าผลลัพธ์มันต้องออกมาดีแน่นอนค่ะสู้ๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจากกันไปจริงๆแล้วติดตามพวกเรานะในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ให้เราด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย